ยามนี้มันสิมีอยู่บ่จักจั่นเนี่ย
อ๋อ วันนี้เขาจับขายนี่
ยามนี้บ่
เออ
เอ้า บาด
นี่ยังว่านครพนมน่ะ
เพราะฝนตกใหม่ๆ นี่มันก็มีเลยเนาะ กบเขียด โอ้ย พอฝนตก
นครพนม
ครั้งที่สองสามนี่แนวกินหาบ่ยากเลยเนาะ
นครพนม
อ๋อ
จักจั่น อึ่งวะนี่
ฮะ
นี่ขายอึ่งหรือขายจักจั่นนี่
มีอึ่งอีกบาดนี่
เผิ้ง รังมิม รังมิม
โอ้ สินค้าตามฤดูแม่นบ่นี่
เออ มิม มิม มิม
มิมก็มีบาดนี่
อุ้ย ด่างละ 100 พุ้นเด้อ
โอ้ย คักปานหยัง มันมีแต่แนวแซ่บๆ
ผมหาขายอยู่ คักแล้ว ผมหาขายอยู่โคราชแป๊บเดียวเด้ รังมิมนี่
เออ อันนี้มันหยังนี่
นี่
รังมิมบ่นะ
รังมิมนี่
โอ้ โอ้ย รังมิม มิมตัวนี้ เอ้ย มันบ่กัดเด้ มิมอ่ะ เนาะ ป้า ไข่มิม มิมมันบ่คือเผิ้งนี่ มันบ่กัดดี
น้ำหวานแยกน้ำหวานขายต่างหาก ไอ้รังฮังต่างหากนี่
เออ ไม้เท่าใดนั่น พวงเท่าใดนั่นน่ะ
มันหมดละด่างมัน
ปาด <laughs> สะออนแล้วอาหารอีสานเนาะ
50 น้ำหวานน่ะจะเป็น 100 วะ
เออ ของกินเป็นหยังแซ่บเป็นหยังแหละ
ขนาดผมไปขายทั้งด่างทั้งน้ำหวานมันไม่เต็มขนาดนี้ ไม่ใหญ่ขนาดนี้ยังด่างละ 100 เลย อายุโคราช
นี่แถวใดนี่ ตระการพืชผลบ่ อุบลหรือแถวใด อ๋อ นครพนม
ตลาดแรงคำ แรงคำไฮ
เออ
โอ้ย สนุกเนาะสวย
สนุก ได้ของกินแซ่บๆ เลยเนาะ โอ้ย
สงกรานต์อยากกลับบ้านยังวะ นี่นะ สกลนครนี่ สกลนคร
โอ้ สกลนครบ่ ขายหยังนี่
ไข่มดแดง 50 บาท
โอ้ย
จักจั่น
จักจั่นนำ โอ้ย ก้อยจักจั่น
ไข่มดแดง 50 บาทได้ไหมนี่ นี่หน่อย
80 80 โอ้ ได้หลายอยู่นั่นน่ะ
อันนี้ 80
มันบ่ได้หน่อยๆ นี่น่ะ 80 นั่นน่ะ โอ้ย ไข่มดแดงอะ ก้อยไข่มดแดง
นี่ เนาะ ปูกับปู
เคยก้อยบ่ไข่มดแดงอะ
เอ้ย เบ้าก็มี เบ้า
เอา เบ้า นั่นเนาะ ข้าวคั่วเนาะ แล้วก็ปลาร้าเนาะ ปลาร้าต้มสุก แล้วก็หอมแบ่ง หอมใบม่อน สับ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  แล้วก็บ่ได้ตำแล้ว
เอา คั่วเลยเหรอ คลุก คลุก คลุกเลย
ไอ้คลุกคลุกคลุก ซ้อนคลุกคลุกคลุก โอ้ย บีบบักนาวใส่สุดยอดเลย เอาสเต็กมาแลกก็บ่ยอมไป
อยากกิน อยากกินอยู่เลย
ผมบ่ได้กินอาหารอีสานมาบ่เป็น 40 ปีแล้วบ่นี่ 40-50 ปีได้ละมั้ง
อยู่อุบล
เพราะว่าไอ้เรียนจบมาก็บ่ได้อยู่บ้านเลยเนาะ โอ้ ตาย
ตลาดอุบล
ไอ้ที่เว้ามานี่ ของแซ่บๆ นี่เคยกินแต่สมัยยังน้อยเด้ ตั้งแต่เรียน มศ 1 มศ 2 มศ 3 นะ ได้อยู่แค่นั้นนะบ้านนอกนะ นอกนั้นก็จบมาก็มาทำงานก็กินอาหารโรงงานเลยเหรอ บ่มีละอาหารแซ่บๆ จังซี่ จักหน่อยนี่ก็หน่อไม้แม่นบ่นี่ เนาะ ฝนตกสองสามรอบก็หน่อไม้แม่นบ่ แต่ฝนตกรอบต่อไปนี่สิมีเห็ดแม่นบ่ เดือนเมษานี่ฝนสิเริ่มตกแล้วเนาะ
เริ่มแล้ว
พอพฤษภามันสิมีเห็ดแม่นบ่
แม่น
เออ มีเห็ด
เริ่มฮดนากันเด้
มีเห็ดแล้วก็ไปไต่กบไต่เขียด ตอนที่กบมันประกบคู่กันน่ะเนาะ จับเอา จับเอา โอ้ย
โอ้ กบเข้าคู่จับม่วนสนุก
เออ ว่า
อย่าว่าเด้อ เข้าคู่เด้อ ว่ามันโดดไปเร็วเด้อ เร็วเด้อ
โอ้ แต่ผมไปกับเขาเจ้า เขาเจ้าหยิบเอา หยิบเอาเลยแหละ มันฮ้องอะนะ
กินนะ
แต่แถวนครพนมบ่ค่อยมีอึ่ง ที่มีแต่กบประกบคู่กันนั่นแหละ เออ พอฝนตกสักสองสามรอบนี่บัดนี้ แมงจีนูนนี่บาดนี่ อ๋อ <laughs> โดยเฉพาะต้นมะขามมันเนาะ
เออ
กับต้นหยังวะ ใบใหญ่ๆ อะ ลืมชื่อมันแล้วนั่นน่ะ
ขมๆ ใบยอ
เออ เออ นั่นแหละ เอาไอ้ บางเทื่อก็เอาตะเกียงพายุเด้ บางเทื่อก็ตะเกียงธรรมดานี่แหละ สั่นลงมาไหลโพะโพะโพะ หอบเอาได้เป็นคุสองคุเลยนะ มันกินบ่หมดแล้ว กินบ่หมดเลยเอาไปขายในตลาดได้เหรอ ขายถูกๆ เนาะ มันหลายคักหลาย
นี่ ไปเจอไอ้นี่อยู่โคราชนี่
นี่หยังอะ
บักอันนี้ผมไปเจออยู่โคราช
ขายหยังนี่
เออ มันออกทริป
ออกทริป มันเฮ็ดหยังกินอ่ะ
มันไปพวกบนดอย พวกดอย พวกภาคเหนือ
อ๋อ ว่ามันย่างหยังน่ะ
ไก่
อ๋อ ย่างไก่บ้านแม่นบ่
อันไหนออนทัวร์
อ๋อ โอ้ย หนุ่มๆ ยังมีเวลาเที่ยวเนาะ บ่มีเมียบ่ บ่มีลูกบ่ มันคือได้ไปเที่ยวไวแท้ล่ะ
เมียก็มีอยู่ เมียก็ไปละนำกัน
อ๋อ ไปนำกัน ออกทริป โอ้ย
อึ่งยังว่ามีแต่อึ่ง
โอ้โห อึ่งแถวใดนี่
อุบล
ฟังเสียงคนอุบลแล้วนี่
เขมราฐ
เออ
เออ ฝนตกใหม่จับอึ่งมาสนั่น
อ๋อ อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง ไอ้อึ่งนี่ตัวแม่กับตัวผู้ตัวไหนใหญ่ ตัวแม่แม่นบ่
ตัวผู้ตัวเล็ก
เออ อึ่งอ่าง อึ่งอ่างโอ้ย
เออ มันจะอึ่ง
แต่ผมว่าเคยกินอยู่ เคยกินแต่ขากับไข่มัน <laughs> กับท้อง นอกนั้นบ่กินเลยล่ะ
นี่แมงแคง แมงแคง
ฮะ
นี่แมงแคง
โอ้โห แมงแคงเนี่ยของหาอยากกินเด้ บาดนี้ บาดนี้
แมงแคงนี่ นี่
ไอ้แมงแคงที่เนี่ย ตัวเนี่ย นี่ มักขนาดนี้ ที่โตใหญ่ๆ นั่นน่ะ แต่บ่มีปีก บ่มีหยังนะ
เออ นี่บ่มีปีกนี่
เคยไปเก็บบ่ มันอยู่กับพวกดอก
เคย
ดอกจิก ดอกหยังนั่นน่ะ
เคย เคย
ได้ทั้งแมงแคง ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งหยังแล้วสมัยนั้น สมัยอยู่โรงเรียนประถมอะ ไปหาเก็บ
ตำน้ำพริกครับ
โอ้ย แต่ของแซ่บๆ แบบบ้าน
กลับบ้าน โอ้ มีสตอ มีสตอข้าว ฝักละ 4 บาท
อีสานก็กินสตอแล้วบ่คุมื้อนี้
ว่าเขาปลูกแล้ว
เขาปลูกแล้วแม่นบ่
ปลูกขายแล้ว 4 บาท
ขี้คร้านกินในต้นกฐินเลยเนาะ มันน้อยโพดแล้วต้นกฐินน่ะ
ปลูกขายแล้วเนาะ ขายดีด้วยนะ
ตะกี้เนาะ อาหารหลักก็ตำบักหุ่งแล้วเนาะ ใส่ปลาแดกปลาร้าเป็นตอนเป็นตอนน่ะนะ กับไอ้ใบกฐินน่ะ ต้นดอกกฐินแล้ว
แมงแคง ฮะ
แมงแคง แมงแคงแบบมีปีกเลยแม่นบ่นี่ โอ้ แมงแคงมีปีกอะ คั่วแล้วเด็ดปีกออกไปตำ ตำเอา
ตำกินแล้วเนี่ย
โอ้ย ตำเลย
นี่ก็ดอกกระเจียวครับ
แซ่บคักเลยนี่ โอ้ เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมเด้อ อาหารน่ะ
ของแซ่บ
เอาหูฉลามมาแลกก็บ่เอาแล้ววะ
ของแซ่บอีสาน
เนาะ โอ้ ว่าอาหารการกินมันบ่คือกันเนาะ อยู่ภาคใต้เขาก็กิน อยู่ภาคใต้เขาบ่ค่อยกินปลาน้ำจืดเด้ กินแต่ปลาทะเล ว่ายังงงกับเขาอยู่เนี่ย
ต้มอึ่งกันมาตัว ไข่แตกออก โอ้ ไข่เต็มท้อง
เอ้ย คักคักคัก
นี่ ต้มแบบนี้ปุ๊บ ขายสี่ตัว 100 ต้มใส่ถุง ต้มใส่ถุงสี่ตัว 100 สี่ตัว 100 นี่ว่ามื้อนี้จะคนสิซื้อกินแล้ว
อีก 3-4 ปีเนี่ยละ สิได้ออนทัวร์อีสานละบาดเนี่ย ได้ไปหากินของมักของแซ่บแล้วบาดเนี่ย อย่างขี้ร้ายก็แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ที่ไอ้ใส่ข้าวเบือน่ะ แล้วก็ไอ้ใส่ยานางหลายๆ นั่นน่ะ เออ ถ้ามีเห็ด เห็ดบดนะ เขาเอิ้นเห็ดบดบ่ เห็ดขอนน่ะ
บด
เออ นั่นแหละ ใส่เห็ดบดเข้าไป ใส่ปลาไปสักหน่อยก็ได้ แต่ปลาบ่ได้เอาไอ้ใส่ทั้งตัวเด้ เอาแต่
ฉีกเอา
ฉีกเอา เออ สุดยอด แต่ว่าใส่มีเนื้อก็ใส่เนื้อไปนิดนึงก็ได้ ก็แฮงแซ่บ <laughs> โอ้ย มีแต่ของแซ่บระบาดเลย
อุบล
แต่สังเกตเบิ่งคนอีสานบ่ค่อยเป็นโรคหัวใจเด้ เพราะว่ามันบ่ได้ค่อยกินไขมันนะ ของเฮา เฮาเฮ็ดนี่บ่มีน้ำมันเลยเนาะ กะทิก็บ่ใส่แม่นบ่
นี่ เขาติดจักจั่น ฮะ โอ้ จักจั่น โอ้ คนมาหาติดจักจั่นวะ
เขาติดแนวใดล่ะบัด
ก็มีกาวติดตังกันในไม้นี่ นั่นแหละ
อ๋อ กาวตังเคยไปติดอยู่ แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะ ตอนเด็กอะ ขี้คร้านติดแม่งฟันโลดแหล้ว ต้นไม้มันอยู่ <laughs> ฟันมา เก็บเอา เก็บเอาแล้วเนาะ แต่คุมื้อนี่มันก็ฟันบ่ได้แล้ว มันผิดกฎหมาย
บ่ติดดอก
ต้นไม้ ตังที่เอาติดน่ะ อยู่ในต้นมะเดื่อแม่นบ่ เออ ผมก็พอจำได้อยู่
ติดเอา ติดเอา
ติดเอา ติดเอา โอ้ย คักขนาดนั้นเนาะ
หลายขนาดนั้น
แต่ว่าก้อยดิบเนี่ยแซ่บเด้ จักจั่นน่ะ
แซ่บอยู่
เออ อีกอย่างหนึ่งก็มักกินไข่มันแหล้วเนาะ ไข่มันเหลืองๆ น่ะเนาะ ไข่ใหญ่เด้จักจั่นน่ะ เอาไปหมก หมกไข่จักจั่น โอ้ย แซ่บขนาด
อันนี้ก็มีของเห็ดเก็บ
โอ้ อาหารเนี่ย แต่ละภาคมันบ่คือกันเนี่ยเนาะ ทางอีสานนี่ก็สุดยอดอาหารเฮาแล้วนี่ แล้วเฮามาหาซื้อกินแถวกรุงเทพฯ แถวหยัง บ่คือเฮ็ดกินกับอยู่บ้านนี่
บ่
แปลกเนาะ
บ่
เออ บ่คือกันว่ะ
ต้องเฮ็ดกินเองมันจั่งอร่อย
เออ
ซื้อเขากิน
สมัยพ่อแม่บ่ ไอ้ก่อนสิตำแจ่วแม่นบ่ พริกนี่เสียบ เสียบ เสียบใส่ไม้ แล้วก็เอาไปปิ้งอ่ะ มะเขือเทศก็คือกัน ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งเอา
นี่หน่อไม้
หอมแดงก็เอาไปปิ้ง
นี่หน่อไม้ไม่ใช่
หน่อไม้ส่ำนี่แล้วนี่พอดีแกงแซ่บเลย หน่อไม้ ใส่ยานางแบบข้นๆ เลยนั่นน่ะ
เออ
โอ้ย เว้าแล้ว โอ้ย ปีใดสิได้ไปกินน้อบาดเนี่ย แกงหน่อไม้หนึ่งอ่ะ ใส่นั่นเนาะ ใส่ฟักทองนิดนึงเนาะ หมากอื้อเนาะ
ใส่เห็ดเข้าไป
เออ ใส่เห็ดไปนำ โอ้ย เป็นแกงเปอะอันแหละ
แกงเปอะไปเลยแหละ
มากินแถวกรุงเทพฯ บ่คือ แถวกรุงเทพฯ บ่คือ แล้วมียอดไอ้หมากอื้อนำอ่ะ ใส่ไปแม่นบ่ โอ้ย สุดยอดเลยเนี่ย หากิน โอ้
เขามาเฮ็ดขาย เขาเฮ็ดส่วนรวมเนาะ เขาบ่ได้กินเอง
เออ เขาเฮ็ดแบบเฮ็ดขายมันบ่แซ่บอะ มันบ่คือกับแถวบ้านเฮาเฮ็ดกินเอง
บ่นัว บ่หยังเลย
เออ ขนาดสมัยยังน้อยอะ ไอ้แม่น่ะบ่ใส่ผงชูรสยังแซ่บนะ <laughs> แต่สมัยตะกี้พ่อใส่กัญชา ต้มปลาซื่อใส่กัญชา แต่ตะกี้มันบ่ผิดกฎหมายเด้ กัญชาเนาะ ปลูกไว้หน้าบ้านเลยล่ะ ต้มปลาต้มไก่ ว่าแต่เป็นต้มหยังอะ ใส่หมดล่ะ สองหัว
ผักหวาน
ผักหวานเนี่ย ผักหวานก็มันมีผักหวานปลูก แต่ผักหวานป่านี่
ทุบๆๆ แกงเลย
เนี่ย ผักหวานแกงใส่ไข่มดแดงสุดยอดเลยล่ะ เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมละไป <laughs> ถ้าแกงไอ้ผักหวานใส่ไข่มดแดงอะ โอ้ย คักปานหยัง ฮะ แมงหยังอะ
แมงจีนูน
โอ้ แมงจีนูน แมงจีนูน โอ้ย กินจนขี้คร้านกินล่ะ บางเทื่อบ่เด็ดปีกจ้อย
มันจะใบมอนตัวนี้
อ๋อ แมงจีนูนเนี่ย
มันจะใบมอน
แต่ว่าสมัยอยู่นครพนมนี่ อยู่เกือบทุกต้นเลย แต่ว่าต้นมะขามมันอยู่หลายที่สุดเลย แมงจีนูน
หากินยอดมะขาม
เออ
โอ้ นี่เห็นไหมเนี่ย เขาแกงเห็นไหมเนี่ย
แกงหยังเนี่ย
แกงปลาใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดง
โอ้โห โอ้ย สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว สุดยอด สุดยอดแล้ว หากินบ่ได้แล้วแถวนี้ โอ้ย ปีใดสิได้ไปกินวะ คักคักคัก อาหารอีสาน สุดยอด สุดยอด โอ้ย
หาไข่มดแดง หาแย่ไข่มดแดง ว้าว บ่มีมดแดงให้แย่